สวัสดีครับ ผมชื่อนายณัฐพงษ์โพไพจิตรนะครับ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายจัดส่งบริษัท เค เอส พี อุปกรณ์จำกัดครับ บริษัท เค เอส พี อุปกรณ์จำกัด เป็นบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์ในกลุ่มธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมครับ บริษัทเราผลิตสินค้าที่พวกกลุ่มงานพลาสติกนะครับ ที่ใช้สำหรับการเลี้ยงสัตว์ภายในโรงเรือน รวมไปถึงการจัดการโรงเรือนเลี้ยงสัตว์แบบครบวงจรครับ ความน่าสนใจของการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะครับ ก็คือว่าโอกาสที่จะได้รับความรู้จากทางภาครัฐนะครับ แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของโลจิสติกส์ที่จะนำมาใช้ในการพัฒนาธุรกิจของเราต่อไปครับ ปัญหาของธุรกิจนะครับ ที่เราพบก็คือว่าปริมาณสินค้าคงคลังที่มันมีมากจนเกินไป รวมไปถึงความรู้ในการจัดการขนส่งนะครับ ที่มีเพียงพื้นฐาน ไม่ไม่ได้มีการจัดเก็บข้อมูลที่เหมาะสมที่จะสามารถนำไปพัฒนาธุรกิจต่อไปได้ รวมถึงเรายังไม่รู้ต้นทุนของงานขนส่งที่แท้จริงครับ ในส่วนของที่ปรึกษานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางกองโลจิสติกส์กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม ที่ให้เราได้เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาศักยภาพด้านการบริหารจัดการโลจิสติกส์และได้ส่งท่านอาจารย์สมพงษ์ภูลรับทวี เป็นผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยเราครับ ท่านอาจารย์สมพงษ์อาจารย์ได้เข้ามาสอนถึงวิธีการจัดการข้อมูลในงานขนส่ง หรือการจัดเก็บข้อมูลเพื่อให้ทราบถึงต้นทุนที่แท้จริง และเป็นแนวทางในการพัฒนางานขนส่งต่อไปครับ งานคลังสินค้านะครับ ก็ได้รับไอเดียในการจัดการ Broken Space ของชั้นวางสินค้าในคลัง วิธีการนี้ครับช่วยให้เราสามารถจัดเก็บสินค้าได้มากขึ้น ในพื้นที่การจัดวางที่เท่าเดิมครับ อีกวิธีการหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของตัวการจัดการงานรับสินค้าเข้าจากร้านค้าด้วยแรงงานไดปอดครับ ซึ่งมันช่วยลดในเรื่องของตัวเวลาในการจัดการงานซ้ำ รวมทั้งสามารถเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสินค้าให้มากขึ้นด้วยครับ การเข้าร่วมโครงการครับ เป็นการเปิดโอกาสทางด้านการนำความรู้ในการแก้ไขปัญหาและการจัดการด้านโลจิสติกส์แบบเชิงลึกครับ ซึ่งทางกองเข้ามาเห็นหน้างานจริงครับ แล้วก็รับทราบแก้ไขปัญหาได้จริงครับ ผมนะครับก็จึงอยากเรียนเชิญท่านผู้ประกอบการรายอื่นครับ สามารถเข้าร่วมโครงการได้อย่างมั่นใจนะครับว่าปลอดภัยแน่นอนในเรื่องของข้อมูล แล้วก็อีกทั้งยังได้ประโยชน์ในเรื่องของการลดต้นทุน และการเพิ่มประสิทธิภาพในด้านโลจิสติกส์ครับ ขอเรียนเชิญครับ ขอบคุณครับ